สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผมเล็ก Xhomecar นะครับ ตอนนี้ต้องบอกกันตรงๆนะฮะว่าเราอยู่ที่ ผมมาจากที่ออฟฟิศนี่ต้องบอกเลยว่าไกลมากนะฮะไกลมากแต่ผมดีใจมากๆนะครับ ที่วันนี้ผมได้รถดีๆหนึ่งคันนะครับ จากชาวจังหวัดนครปฐมนะครับ อยู่ที่ตอนนี้ผมอยู่ที่บางเลนนะครับ ต้องบอกเลยนะฮะคนที่ติดตามผมนะครับ วันนี้เราได้แม่จะบอกช้างเผือกก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นสีดำนะกับเจ้า GLC ผมเลยให้ว่าเป็นเสือดำดีกว่านะวันนี้ต้องบอกเลยว่าที่ทุกท่านเห็นอยู่นะฮะเป็นสภาพสดๆจริง ๆ ที่ผมได้อยู่บ้านกับบ้านลูกค้านะครับ ต้องบอก แต่ว่าก็ไม่อาจจะบอกชื่อได้แล้วกันนะ เพราะว่าเมื่อกี้ขออนุญาตพี่เขาแล้วแต่พี่เขาไม่สะดวกนะฮะพี่เขาไม่สะดวกก็ต้องบอกก่อนว่าก็เขาเป็นร้านชื่อใหญ่จริงๆนะก็อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเอาเป็นว่ารวยแล้วกันนะฮะเจ้าของรวยแล้วกัน เป็นร้านอะไหล่ชื่อดังมากๆอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าต้องขอบคุณพี่ก่อนอื่นเลยนะฮะก่อนอื่นที่ผมจะบอกทุกท่านที่ติดตามผมจริง ๆนะครับ ก็ก่อนอื่นผมต้องขอบคุณ พี่เขาจริง ๆ นะครับ พี่เจ้าของรถนะครับ ประทับใจผมมากๆ ทุกครั้งที่ผมบอกในไลฟ์ทุกครั้งเลยนะครับ ว่าผมเนี่ย ขอซื้อรถจากพี่ๆที่อยู่ในเพจได้ไหมนะครับ เพื่อที่จะส่งมอบรถดีๆ ต่อไปให้กับคนที่ติดตามผมเหมือนกัน แล้วพี่เขาก็เป็นอีกเช่นเดียวกันนะครับ นะพี่เขาพี่เจ้าของรถนี่ผมไม่สามารถพูดชื่อได้นะครับ พี่เขาก็เป็นอีกคนหนึ่งเช่นเดียวกันที่อยากจะส่งมอบรถดีๆ คันนี้ให้กับคนที่ติดตามเพจของ Xhomecar นะครับ พี่เขาเริ่มต้นก็คือพี่เขาส่งรูปรถเข้ามาทางเพจผม แล้วก็ถามว่าคันนี้ซื้อเท่าไหร่ ผมก็ให้ราคาไปแล้วพี่เขาบอกว่าเออมาดูรถเลยนะครับ พี่เขาติดต่อผมมาเมื่อวานแล้ววันนี้ผมก็มาดูรถเลย แล้วก็ซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับผม คือตอนนี้ผมขอบคุณเขาจริงๆ ตอนนี้ผมขอบคุณอยู่เนี่ย ผมว่าเขาก็นั่งอยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับ แต่ว่า ตอนแรกเชิญเขาออกกล้องเขาก็คงไม่ออกนะฮะไม่ออก แหมพี่เขานี่ใจร้ายผมมากไม่ยอมออก แต่ว่าอย่างว่านะครับ ก็เป็นธรรมดานะฮะทุกท่านที่ก็ไม่ค่อยได้อยากออกกล้องอะไรอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าขอบคุณพี่เขาจริง ๆนะครับ ที่ได้รถดีๆ วันนี้เนี่ยผมยังขายได้หรือไม่ได้ ผมไม่รู้ไม่เป็นไร แต่สิ่งที่ผมดีใจคือผมได้รถดีๆกลับบ้านแล้วหนึ่งคันแน่นอน กับเจ้าเสือดำคันนี้แน่นอนนะฮะผมต้องบอกเลยว่า คือผมมาเห็นสภาพรถแล้ว แล้วต้องบอกพี่ๆทุกท่านที่ติดตามผมจริงๆนะนี่คือสถานการณ์สดจริง ๆ ที่ผมอยู่ที่บางเลนจังหวัดนครปฐมนะฮะขอบคุณจริง ๆนะครับ ผมจะพาดูรถเลยว่าเจ้า GLC ดีเซลคันนี้นะครับ ผมต้องบอกทุกท่านเลยนะครับ เป็นปี 2016 จดปี 2017 วิ่งเพียง 50,000 กิโลเท่านั้น 50,000 เท่าไหร่นะพี่ออส 50,600 กว่ากิโล นะครับ 50,600 กว่ากิโลต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซล แล้วเป็นตัว AMG ตัวท็อปนะฮะออกจากห้าง3 ล้าน 6 กว่า แม่เจ้านะครับ นะฮะต้องบอกคำนี้เลยนะครับ แต่วันนี้กับราคา Xhomecar ผมบอกเลยได้รถสวยปีใหม่ไมล์น้อยไปเนี่ย คุณได้ราคาที่ฟังได้แน่นอน ราคาที่เหมาะสมกับคุณภาพของรถแน่นอนนะครับ แล้วรถคันนี้ผมต้องบอกนะฮะว่าต้องอยู่ในรายการ เชื่อ X สิแน่นอนนะครับ รายการที่มีแต่ 1 รถสวย 2 ปีใหม่ 3 ไมล์น้อยนะครับ คันนี้อยู่ในนั้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซล คุณเปรียบเทียบง่ายๆนะ ผมบอกเลยรถ 3 ปีกว่า 4 ปีเนี่ย วิ่งปีละ 10,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะฮะกับเครื่องยนต์ดีเซล ถ้าคุณเข้าใจคำว่าเครื่องยนต์ดีเซลแล้ววิ่ง 10,000 กว่ากิโลเนี่ย 10,000 นิดหน่อยเนี่ย คุณจะเข้าใจเลย คุณเข้าใจคำว่าไมล์แท้ก่อนนะครับ นั่นแหละ คันนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอน ใครที่หาเจ้า GLC ดีเซลอยู่ คุณอย่าพลาดทีเดียวนะครับ วันนี้พบกับการไลฟ์สดๆ ที่ผมอยู่ที่บ้านลูกค้าเลย ผมต้องบอกเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนนะครับ กับเจ้าคันนี้นะครับ เอายังพร้อมยังทีมงาน จะลุยยัง พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วลุยแล้วนะครับ ผมจะเข้ารถแล้วนะ ทุกท่านพร้อมแล้วใช่ไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกับผมเลย นี่คือสภาพรถสดๆ ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ ทุกท่านจะได้เห็นสภาพสดๆ จริง ๆ ก่อนอื่นผมจะเล่าให้ฟังนิดนึงก่อน รถยนต์คันนี้นะครับ ไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียว เพราะว่าผมดูจากประวัติศูนย์แล้วก็คุยกับพี่เจ้าของเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียว แล้วผมก็ดูประวัติศูนย์ในการเช็คศูนย์เป๊ะทุกอย่างนะครับ ถ้าใครต้องการจะซื้อคันนี้ผมมีประวัติให้คุณดูทุกเม็ด ทุกแบบทุกอย่างทุกระยะ แต่ข้อดีของคันนี้ทำไมรู้ไหมครับ ผมต้องบอกก่อนว่า รถคันนี้นะครับ ติดฟิล์มมาติดสติกเกอร์ใสนะครับ จะเป็นที่ตรงฝากระโปรงเข้ามาดูนิดนึง เห็นขอบสติกเกอร์ใสไหมฮะ นี่นะฮะ ขอบสติกเกอร์ใสนะครับ แล้วก็ติดที่ดวงไฟนะครับ ติดที่ดวงไฟ แล้วก็ติดที่กันชนหน้านะครับนะฮะ ติดมาถอยหลังเลยนะครับ ทุกท่านก็จะได้รู้ว่าคันนี้เนี่ย เมื่อผมลอกออกมาเนี่ย ป้ายแดงแน่นอน เข้าใจตรงกันนะครับ ต้องบอกเลยว่าป้ายแดงแน่นอน แล้วคันนี้ไม่เคยทำสีเลย ที่ทุกท่านเห็นอยู่เนี่ยตอนนี้นะฮะ เป็นรถที่สภาพสดๆจริง ๆนะครับ ที่ถ้าใครเนี่ยผมบอกเลยใครที่ติดตามผมอยู่ ถ้าคุณถึงฝันแล้วอย่าพลาดคันนี้นะครับ รถมือสองมีแค่เพียงคันเดียวเท่านั้นนะครับ ตามผมดูตอนต่อไปนะฮะ ดูด้านหน้าเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะฮะ ฝากระโปรงหน้ากันชนหน้าติดสติกเกอร์มา ถ้าคุณลอกเนี่ยเป็นเหมือนใหม่แน่นอนนะครับ แล้วต้องบอกเลยว่า นะฮะ นี่เป็นล้อแม็กของล้อแม็ก AMG นะครับ ยางคู่หน้าเป็นยางปี 18 นะครับ ยางคู่หน้าเป็นยางปี 18 นะฮะ ให้ดูนิดนึงก่อนนะครับ ตึ๊ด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 อยู่ตรงไหน นี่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 อ่ะฮะ นี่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 อ่ะโอเคทำไมถึงเป็นยางปี 18 นะครับ ผมคาดว่านะครับ ผมคาดว่ารถคันนี้นะครับ ต้องบอกงี้ก่อน มีการ ที่ศูนย์เนี่ยผมเช็คประวัติมาแล้วคือมีการทำสีล้อแม็กมาพอมีการทำสีล้อแม็กมาแสดงว่ายางคู่หน้าเนี่ยคงอาจจะเคลมประกันมาด้วยหรือ อ๋อทำสีล้อแม็กมาล้อหนึ่งแล้วคงเจ้าของอาจจะเปลี่ยนยางคู่หน้ามาเลยนะครับเพราะว่ายางคู่หลังเป็นปี 16 นะครับอันนี้จะเล่าให้ทุกท่านฟังนิดนึงนะครับเป็นแบบนี้นะประวัติของรถนะครับต้องบอกเลยว่าตรงประเด็นแต่บอกเลยว่าการทำสีล้อมาล้อหนึ่งก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ เราว่ากันที่ตัวรถสวยๆดีกว่านะครับแต่นี่คือในประวัตินี้เป็นในประวัติที่ศูนย์เลยนะครับนะฮะอ่ะโอเคมาต่อเนื่องนะมาดูภายในกันบ้างนี่ฝุ่นยังอยู่เลยนะเนี่ยผมบอกเลยนะครับมาดูภายในกันหน่อยดีกว่านะครับอุ้ยมีของผมอยู่ด้วยเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมขอเก็บของผมก่อน นี่แทบจะย้ายของผมแล้วนะฮะคุณเข้ามาดูภายในเลยนะครับเป็นภายในเนี่ยจริงๆผมก็อยากจะเล่าประวัติรถแต่ผมว่าให้ดูความสดของรถดีกว่าไม่เล่าประวัติแล้วอ่ะเนี่ยฮะคุณดูเลยนะฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เห็นของวุ่นวายวุ่นวายหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรเนี่ยฮะความสวยของเจ้าตัวรถนี่คือสภาพสดๆของเจ้าตัวรถเลยนะครับ ที่คุณเห็นอยู่นี่นะฮะคุณดูเบาะเลยนะครับนี่คือวันนี้ที่คุณเห็นเบาะนี่เบาะอยู่บ้านลูกค้าเลยนะหนังตึงเปี้ยนะฮะผมบอกก่อนเลยนะครับไม่มีรอยย่นใดๆเลยมีนิดนึงนะครับต้องมีบ้างนิดนึงนะฮะ คือถ้าบอกว่ารถใหม่นะครับรถที่มีการนั่งมาแล้วต้องมีย่นนิดนึงแต่ถ้าตึงเปี้ยทุกอย่างเลยเนี่ยบิ้วมาเรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นไปไม่ได้นะที่รถนั่งมาแล้วตึงเปี้ยเข้าใจตรงกันนะครับนี่อีกจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งนี่ดูนี่เห็นไหม คุณเห็นไหมฮะสติ๊กเกอร์นะครับที่เหยียบด้านขึ้นเนี่ย ยังอยู่เลยนะฮะ คุณรู้ไหมเนี่ยคือจุดเล็กๆน้อยๆนะครับจะทำให้รู้ได้ว่ารถคันนี้ผ่านการรักษาถ้าคุณลอกออกมาแฟลตเนี่ย เข้าใจตรงกันนะใหม่ป้ายแดงนะฮะ ไอเรื่องผ่าผมไม่ได้ผ่าไม่ต้องไปผ่าให้ดูเอาเป็นว่าคันนี้ไม่เคยทำสีแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าคันนี้ไม่เคยทำสีแล้วกันเดี๋ยวไปผ่าในรายการอย่างที่ผมบอกนะฮะเชื่อ X สิแน่นอนนะคันนี้ ยังไม่จบรายการที่มีแต่1รถสวย2ปีใหม่3ไม่น้อยนะฮะต่อ พี่เจ้าของก็ดูผมอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้พี่เจ้าของมา confirm ว่ารถคันนี้สวยจริงหรือเปล่าดูด้านหลังต่อนะครับวันนี้ทุกท่านที่เข้ามาอยู่นี่เราอยู่กับเจ้า GLC AMG ตัวท็อปนะฮะสุดตารางนะฮะผมบอกก่อนนี่ฮะดูความใหม่ของเจ้าตัวรถนี่ที่ทุกท่านเห็นนี่คือสภาพสดๆจริงๆนะครับ ถ้าสดกว่านี้ก็คงไม่มีแล้วนะเปรียบเทียบกับปลานี่ก็ยังดิ้นๆอยู่เลยนะฮะไม่ใช่แค่ตาใสนะฮะยังดิ้นๆอยู่ดูดิเบาะเบอะตึงหมดเลยนะครับทุกอย่างครบ ไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า นะฮะดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า ปั๊บ เฮ้ยนี่ให้ดูยางก่อน ยางก็เป็นยางติดรถนะครับ นะฮะอันนี้ยางติดรถนะครับต้องบอกนิดนึงอ่ะบอกทุกท่านเลย ตรงประเด็นหมดทุกอย่างอ่ะดูด้านหลังนะครับให้ดูด้านหลังบั้นท้ายอันสวยงามของ AMG นะฮะต้องบอกก่อนว่าสวยกว่าตัวธรรมดาเยอะมาก นะครับสวยกว่าตัวธรรมดาเยอะมาก อ่ะฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ทะเบียนนะฮะ7กไก่สเสือ633สวยนะฮะเจ้าของจะขอคืนแต่ผมขออนุญาตไม่ให้นะฮะพี่เขานั่งอยู่ด้านหลังผมนี่แหละ อ่ะ ก็มาดูด้านหลังกันบ้างว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะความใหม่สดของเจ้าตัวรถนะครับ มีการติดสติกเกอร์มาเรียบร้อยนะครับเพื่อกันสีเป็นรอยนะครับมีการติดสติกเกอร์มาเรียบร้อยเพื่อกันสีเป็นรอยนะฮะ ด้านหลัง ผมเนี่ยพยายามจะหารอยรถของคันนี้นะฮะยังจะหาไม่เจอเลยนะครับนี่เดี๋ยวเราปิดก่อน เอาแค่นี้ก่อนเอาไม่ต้องเยอะเอาไม่ต้องเยอะวันนี้เราดูสภาพสดๆกันจริงๆอยู่ที่บ้านลูกค้านะเราอยู่บางเลนวันนี้ดีใจมากๆเดินทางมาไกลมากๆใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงนะพี่ออส ชั่วโมงครึ่งเกือบ2 ชั่วโมง นะครับแต่มาแล้วก็ได้รถกลับบ้านประสบความสำเร็จได้รถไปให้กับพี่ๆทุกท่านที่ติดตามผมและ Xhomecar ดูเช็ดหน้ากล้องนะเช็ดนะ โอเคมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับเป็นไงกันบ้าง ความใหม่ของรถ หูใครหา AMG อยู่คุณอย่าพลาดเลยนะผมบอกก่อน GLC นี่รถขับง่าย SUV สบายสบายโอ้โหพอแล้วพอแล้วดูเดี๋ยวเขาเห็นเดี๋ยวไม่ได้เห็นอะไรเดี๋ยวอดใจไม่ไหวนะเพราะว่าผมบอกก่อนเลยว่าสดจริงๆแล้วก็ใหม่จริงๆนะครับ อะไรนะ นี่พี่เจ้าของบอกว่าโฆษณาซะไม่อยากขายเลย ไม่ได้แล้วฮะยังไงผมก็จะกลับบ้านครับเพราะว่าผมจะเอาไปมอบให้กับพี่ๆทุกท่านนะฮะส่วนเรื่องกำไรไม่ต้องดราม่ากับผมนะฮะผมต้องกำไรอยู่แล้วเข้าใจตรงกัน <laughs> ไม่นั้น Xhomecar จะอยู่ยังไงนะครับให้ผมได้เป็นถือว่าเป็น คุณซื้อสายตาผมแล้วกันให้ผมต้องบอกก่อนว่า ให้ผมเป็นคนกลางที่คอยดูแลดูเรื่องรถให้เหมือนคุณมี butler หนึ่งคนที่แบบ ไว้คอยดูแลเรื่องรถอะเอางี้ดีกว่าคุณซื้อสายตาผมแล้วพี่เจ้าของก็จะซื้อเอาผ่านเวลไฟด้วยเดี๋ยวเขาจะสั่งผมไว้ด้วยนะครับผมก็จะหารถดีๆให้เขาหาแบบนี้แหละหาของดีๆเขาอุตส่าห์เอาของดีๆที่อยู่ในบ้านมาให้ผมก็ต้องเอาของดีๆให้เขาเหมือนกันนะครับอ่ะดูก่อนดูตัวรถดูเบาะตัวที่นั่งเยอะที่สุดก่อนดีกว่าคุณดูเลย แทบจะไม่ยับใดๆเลยนะฮะผมบอกเลยนี่มีรอยยับอยู่หน่อยอย่างเงี้ยมียอมยำหน่อยอย่างเงี้ยอ่ะเนี่ยมันต้องมีการยับบ้างนะคุณดูดิ ต้องบอกก่อนว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเป็นพี่ผู้ชายและพี่ผู้หญิงนะฮะต้องบอกว่าเป็นเฮียกับเจ๊นะครับแต่คันนี้เป็นเจ๊ใช้นะครับนะก็ต้องไม่ค่อยได้ใช้ไปไหนเลยนะครับ ก็มีแต่รับลูกบ้างอะไรบ้างนะฮะตามระบบนะฮะ มีลูกก็ต้องรับลูกนะครับ ตามนี้นะฮะ เนี่ยความสวยของรถนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันบ้างดีกว่าเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเปิดนี้ให้ดูก่อน สลูปนี่ panoramic glass roof นี่ฟาบ เป็นไงฮะ โอ้โห option เต็มครบ ถ้าครบกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วนะฮะถ้าครบมากกว่านี้ต้องไม่ได้แล้วต้องผลิตเองแล้วนะครับต้องบอกอย่างนี้นะฮะโอ้โห อยากจะขึ้นสไลด์กลับเลยอะไม่อยากจะให้เลขไมล์ขึ้นเลยอะไมล์น้อยขนาดนี้ นี่ฮะคุณดูเลยนะฮะ 50,673 กิโลนะครับ โอ้โหกับเครื่องยนต์ดีเซล ไมล์น้อยขนาดนี้แม่เจ้านะฮะแม่เจ้า ไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะดูหนังที่จับนะฮะที่พวงมาลัยนะครับผมพยายามจะหาที่ ลบเสียงก่อนโอเคดูนะฮะซูมเลยได้ไหมซูมเข้ามาเลยได้ไหมเอาทะลุหนังเลยได้ไหมเนี่ยคุณดูดิหนังตรงรอยต่อปกติแล้วจะมีแบบเป็นขอบการใช้งานหนักๆมาต้องบอกเลยว่าโอ้โหเนื้อหนังไม่ได้ลื่นอะไรเลยแล้วก็ ยังใหม่กิ๊บอะนะครับยังใหม่กิ๊บอยู่เลยนะฮะโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงนะครับพูดได้แค่นี้จริงๆนะฮะ โอเค ต่อมา เอ้ยไม่มีต่ออะไรแล้วมั้งพอแล้วมั้งเนาะเพราะว่าเราก็ให้ดูจนหมดแล้วนะเอางี้ไปเริ่มด้านหน้ารถดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปพูดขั้นตอนครั้งสุดท้ายแล้วนะฮะเราจะต้องพูดแล้วก็ถือว่าเก็บคลิปอันนี้ไว้นะครับเป็นการซื้อรถสดๆของ Xhomecar จริงๆนะครับวันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลย และจะขอบคุณทุกท่านอย่าโกรธผมนะ ผมจะขอบคุณแบบนี้นะครับ ใครที่ติดตามผมอย่าโกรธผมแล้วกันนะฮะก่อนอื่นผมต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามผมใน Xhomecar และช่วยกดไลค์กดแชร์ทำให้คลิปดีๆหรือไลฟ์ดีๆของผมนะครับไปถึงกับพี่ๆทุกท่านที่ติดตามผมไม่ว่าจะเป็นการซื้อรถโดยที่ไม่ต้องดูรถหรือการอย่างที่พี่เจ้าของนี้นะฮะเป็นร้านอะไหล่เจ้าใหญ่เลยที่อยู่บางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ เอารถดีๆนะฮะติดตามผมในไลฟ์นะฮะแล้วก็เอารถดีๆมาแชร์มาแบ่งปันนะครับเอามาขายผมเพื่อให้ผมนะฮะส่งมอบต่อให้กับพี่ๆที่ติดตามผมใน Xhomecar ต้องขอบคุณ อีกครั้งกับพี่เจ้าของรถด้วยนะครับแล้วที่ดูไลฟ์ผมแล้วก็เอารถดีๆมาแบ่งปันนะครับผม ต้องบอกก่อนว่าซึ้งใจ ง่ายๆเลยนะครับข้อที่หนึ่งผมได้รถดีไปขายข้อที่สอง ทำให้ผมอยู่ได้ด้วยนะครับคือการที่คนติดตามเราแล้ว แบบพี่เขาจริงใจกับเราแบบเนี้ย ถ้าคุณเป็นผมคุณจะเข้าใจว่าเฮ้ย มันประทับใจนะมันประทับใจอย่างเช่นมีเฮียเจ้าของร้านทองด้วยหรืออีกหลายๆท่านเลยที่ผมไม่ได้พูดเอ่ยถึงที่พยายามเอารถดีๆมาให้ผมส่งมอบต่อให้กับ พี่ๆเพื่อนๆ ที่ติดตามผมใน Xhomecar ผมบอกเลยใครถึงฝันแล้วนะครับผมบอกเลยนะครับ ใครถึงฝันแล้ว คุณคันนี้เนี่ย คุณพลาดไม่ได้เลยนะครับ ใครที่ถึงฝันแล้วนะครับคันนี้คุณพลาดไม่ได้เลยแต่ถ้ายังไม่ถึงฝันนะครับคุณดูเดี๋ยวผมจะไป เอาคลิปอันนี้เนี่ยไว้เป็นตัวอย่างในการทำรายการเชื่อ X4 นะครับแล้วคุณมาติดตามดูในการผ่าของผมว่า รถเนี่ยสวยๆเนี่ยจะต้องดูยังไงเพราะคันนี้ยังไม่เคยทำสีแม้แต่เพียงชิ้นเดียวเลยนะครับต้องบอกก่อนอย่างที่ทุกท่านได้ดูนะครับใครที่ดูคันนี้อย่าพลาดจริงๆนะครับแล้วสนใจนะครับโทรมาหาผมเลยนะฮะ 086-455-5454 นะครับ ย้ำอีกครั้งนะฮะ 086-455-5454 นี่พูดเหมือนในรายการไอ้ที่ขายของในทีวีเลยนะ แล้วเดี๋ยววันนี้ถ้าคุณซื้อวันนี้เดี๋ยวผมให้ราคาที่คุณเข้าใจแน่นอน นะครับโทรมาเอาที่คนที่อยากได้นะครับเพราะว่าผมหาของดีๆมาแล้วอย่างที่ผมบอกทุกครั้งนะครับ เวลาผมมีของดีๆผมจะ เอาให้คนที่ติดตามผมใน Xhomecar ก่อนนะครับ2 อาทิตย์ถ้าไม่ได้2 อาทิตย์ผมจะเอาคันนี้ ลงในพวกตลาดรถขายดีหรืออะไรก็แล้วแต่ตาม ในประเทศไทยที่เขาขายที่เขาลงออนไลน์กันนะครับแต่ก่อนอื่นอย่างที่ผมบอกครับทุกท่านติดตามผมแล้วต้องได้ของดีนะครับวันนี้ขอบคุณจริงๆนะครับอย่างที่ผมบอกขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผมและ Xhomecar นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่เจ้าของรถด้วยนะครับที่เอาเจ้าเสือดำเอารถดีๆคันนี้มาให้ผมไปส่งมอบต่อพี่ๆแฟนเพจ Xhomecar นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ